สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์คมไตรเวชจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรี วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง เครื่องรางแห่งความรัก ว่ามีอะไรบ้างที่เขาใช้ ให้คนมารัก
อืม
ในถาดนี้นะอาจารย์
อืม
มีกี่ชนิด หรือเป็น10
เป็น10เลย เดือนนี้กุมภาพันธ์14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์
ครับ
วันแห่งความรักฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่คลิปต้นมา <laughs> โดยส่วนมาก ก็เลย วนไปวนมากับเรื่องของความรักเนี่ยนะ
ครับผม
และโดยเฉพาะมนุษย์ทุกชาติพันธุ์ทุกรูปทุกนาม ก็ต้องการความรัก
ก่อนจะมอบดอกกุหลาบในวันวาเลนไทน์คุณต้องมีความรักก่อน
นะ ใช่เราต้องมีความรัก
ถ้าไม่มีความรัก
แล้วก็ต้องมีความรักที่จริงจังและจริงใจด้วย
<laughs> ครับผม
นะ มันถึงจะเป็นมงคล
ครับอาจารย์ถ้าหยิบมา ในถาดนี้เนี่ย อันดับหนึ่งเลยที่อาจารย์ว่าโอ้โหเจ๋งมากเลย ถ้าอาจารย์จะเลือกอะไรตามจัดการจัดลำดับของอาจารย์เองนะครับว่า ในนี้มี งั่งแม่เป๋อมีขุนแผน จิ้งจกสองหางมีหมดเลยนะครับ อาจารย์จะเลือกอะไรก่อน ผมจะให้จัดอันดับเครื่องรางแห่งความรักของอาจารย์เลยว่าโหอันนี้มัน
ก็
เป็นยอดนิยมของอาจารย์
อันนี้มันมีทั้งของเก่าของใหม่ของโบราณ
ครับผม
นะ อย่างอันเนี้ยเป๋อเนี่ย เป็นของโบราณแท้จริง
อ้าว
นะ อันนี้ไม่ใช่ของเราสร้างนะเป็นของส่วนตัวที่เก็บสะสมไว้
เอ้ย เฮ้ย
ซึ่งมันหายากมากๆ
นี่แม่เป๋อ คือเดี๋ยวนี้เขาเรียกแม่แล้วครับแต่ก่อนเขาเรียกอี
อีเป๋ออีเป๋อ
เป๋อ คือคำว่าเรียกอีเป๋อเนี่ยไม่ได้เป็นหมายเรียกจิกหัวนะครับ
ไม่ใช่ก็โบราณเขาเรียกไอ้อีมึงกูอยู่แล้วไง
แต่ เฮ้ย
คำพูดแทนตัวคือไอ้อีมึงกูเป็น มันก็เหมือนคุณผมปัจจุบันนี้แหละนะ
ครับผม
เหมือนฉันคุณผมเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละนะ
ครับผม
แต่ปัจจุบันนี่มันกลายเป็นว่าฟังแล้วมันเหมือนหยาบจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะ
ครับผม
อันนี้เป็นของที่สะสมส่วนตัวนะ
อันนี้โบราณเลยเหรอ
โบราณแท้นะ ซึ่งหายากมากๆอีเป๋อที่เป็นของโบราณเนี่ยหายากยิ่งกว่า
เดี๋ยวขอถาดสีแดงนะโอเค
เอาเป็นว่ายิ่งกว่าสมเด็จวัดระฆังอีกนะ
ครับผม
เพราะเขาสร้างน้อยอย่างนั้น
นี่นะครับ นี่อีเป๋อหรือแม่เป๋อ
อันนี้เนื้อสำริดหรือว่าทองแดงเถื่อน
เฮ้ย
นะ
อันนี้ต้อง ถ้าเป็นเนื้อนี้ต้องนานมากอาจารย์
นานมากถ้าอันนั้นมันจะเป็นแร่พลวง
นี่
อันนี้จะเป็นแร่พลวง
อันนี้จะเป็นแร่พวง
นะ
อันนี้โบราณมากนะครับ ตอนได้มาตกใจไหมว่ามีพวกนี้
ก็ชอบและอยากได้มานานแล้วเพิ่งจะมาได้นี่แหละ
ครับ
แต่อันนี้เป็นยุคปลายมาอันนี้เป็นเนื้อทองผสมแล้ว
คือถ้า
เพราะว่าถ้ารุ่นเนี้ยสมัยผมเป็นหนุ่มรุ่นๆอ่ะ ผมเคยได้และเคยใช้อยู่
เฮ้ย
นะ แล้วมาเห็นอีกทีก็เนี่ยองค์เนี้ยที่ได้มา
โอ้ย
แล้วอันนี้ก็เป็นงั่งโบราณ
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับอีเป๋อกับแม่เป๋อแบบนี้นะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าพระชัยนะปัจจุบันเรียกว่าพระชัย
ครับผม
อันนี้เป็นงั่งนะ
งั่งโบราณ
งั่งโบราณเนื้อชินหรือว่าชินตะกั่ว
ครับผมอาจารย์งั่
ทองโบราณยังอยู่เลย
งโบราณกับพระเปรียบเทียบกันได้ไงครับดูตรงไหนเป็นหลักครับ
ถ้าก็จะดูจากศิลปะเลย
ครับผม
ศิลปะเขาจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขาเลย
ครับผม
นะเขาจะไม่เหมือนพระบูชานะ ซึ่งงั่งเนี่ยมีอานุภาพครบถ้วนจริงๆเรียกว่าครบสูตรเลย ทางมหาเสน่ห์มหานิยมเจ้าชู้คงกระพันชาตรีกันเขี้ยวกันงาหมากัดไม่เข้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
เรียกว่ารุ่นทวด รุ่นปู่เนี่ย ล่ำลือกันนักหนาเลยเรื่องงั่งเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ของงั่งเนี่ยนะ
ครับ
คือของเก่าเขามีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับ
ของที่เราสร้างใหม่เนี่ยอานุภาพมันไม่ได้ครึ่งของเขาหรอกนะมันไม่ได้ครึ่งของเขาหรอก
นี่นะครับคืองั่ง
แล้วก็หายากมากๆและโดยเฉพาะ ขนาดเล็กเนี่ย หายากที่สุดเพราะส่วนมากมันจะเป็นขนาดใหญ่ มีสูง3 นิ้ว4 นิ้วขึ้นไปถึง
ของโบราณก็มี
มีฮะมีถึง 5-6 นิ้วก็มี
อาจารย์ที่เห็นอยู่นี่ กุที่อู่ทองหรือกุที่ไหนครับงั่ง
อยุธยาส่วนมากเป็นของอยุธยานะ
ส่วนมากเป็นของอยุธยานะครับ อันนี้
ก็คืองั่งกับเป๋อเนี่ยนะอันนี้เป็นของโบราณ
ครับ
แล้วนอกนั้นเป็นวัตถุมงคลด้วยเป็นเครื่องรางที่เราสร้างขึ้นมานะ
ครับ
เป็นงั่งที่ทำขึ้นมาใหม่อันนี้เสียนโล้น
ครับ
อันนี้เกศงงหรือว่าเกศโคก
อันนี้ อันนี้ตัวนี้ของอาจารย์เอง
ใช่ของผมเอง
ครับผม
ถ้าตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลย รุ่นแรก
ครับผม
เหมือนจะประมาณปี47ที่สร้างอันนี้ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็มีหลายแบบนะอันนี้เล็กหน่อยเกศโคด
เกตคด อาจารย์เอกลักษณ์ของงั่งนี่
อันนี้เกศตรง
เอกลักษณ์ของงั่งเลยมองให้เป็นงั่งยังไง
ศิลปะเขาไง เขาจะไม่เหมือนพระพุทธนะ
ครับ คือคนเนี่ยจะมองเหมือนพระนะครับดูนี่อันนี้นะครับองค์นี้เนี่ยมองเหมือนพระ
ใช่ดูเหมือนพระ
อันนี้ครับดูเหมือนพระแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ครับผม
อันนี้ก็เสียนล้นเล็ก
เสียนล้นเล็ก
อันนี้ก็เสียนล้นเหมือนกันแต่ว่าเป็นครึ่งซีกทรงเตารีด
นี่เป็นเครื่องรางที่ ครับ
อันนี้สร้างมาปี55 54
ที่อาจารย์สร้างนี้เพื่อพก
แล้วก็ยังมีพิเศษคือเหรียญงั่งซึ่งผมทำขึ้นก่อนใครเลย
เหรียญงั่ง
ทำเป็นเหรียญออกมาแต่เป็นงั่ง
ครับผม
อันนี้เหรียญงั่ง
ครับผม
มาเพื่อสะดวกการพกพา
อาจารย์ถ้าคนเห็นเครื่องกายคือเป็นเรื่องทะลึ่ง หรือเครื่องรางสายนี้ต้องทะลึ่งเป็นหลัก
มันไม่ใช่เขาทำเพื่อให้ทะลึ่งหรอก มันเป็นปริศนาธรรม
ครับ
จริงๆแล้วก็ทำปริศนาธรรม เนี่ยพระคุณของมารดาเลยนะคุณแม่พระคุณแม่
ครับ นี่นะถ้า
แต่ว่าพอเราไม่มีความเข้าใจลึกซึ้งในปริศนาธรรมของคนโบราณนะ
ครับ
ทำออกมาแบบนี้เห็นเป็นผู้หญิงเปลือยนมใหญ่ทางขาโชว์ของลับเนี้ยเราก็นึกว่าคนโบราณน่ะเขาทำประเภททำสัปดนไว้
ครับ
แต่จริงๆมันไม่ใช่
ครับ
มันคือปริศนาธรรมในการสอนให้ลูกหลานได้ให้ลูกๆรู้ถึงพระคุณของแม่
ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นท่าคลอดลูก นะ
ครับ
ท่าเบ่งคลอดลูกนะ เรียกว่าวันที่เราเกิดวันที่ทุกคนเกิดมาเนี่ยเป็นวันที่แม่นี่เจ็บปวดที่สุดทรมานที่สุด
ครับ
กว่าเราจะคลอดออกมาจากท้องได้กว่าจะพ้นช่องอันนี้ออกมาได้นี่นะ
ครับ
แม่นี่ทรมานที่สุดต้องทางขนาดไหนเราถึงจะออกมาได้
ถึงหัวคนจะออกมาได้
นะ ใช่อันนี้มันเป็นปริศนาธรรมจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
แต่ทีนี้พอเราไม่รู้เราไม่เห็นลักษณะนี้เขานึกว่าเขาทำสัปดนไว้
ครับ
พอเห็นรูปลักษณ์แบบนี้ก็เลยเอามาที่ฐานใช้ทางมหาเสน่ห์มหานิยมเลย
ครับ
คือ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นพลังงานกลางๆนะ
ครับ
เป็นพลังงานกลางๆที่ใครจะสื่อออกมาใช้ทางไหนก็ได้
ครับ
นะ ฉะนั้นแม่เป๋อจึงมีอานุภาพทางมหาเสน่ห์มหานิยมระดับสูง
ครับ
ตามความเชื่อและตามแรงอธิษฐาน แล้วยังมีอานุภาพทางคงกระพันชาตรีเป็นเลิศด้วย เขาเรียกหมากัดไม่เข้าถ้าพกไปนะ
เฮ้ย
หรือใส่ปากปลาช่อนฟัน ฟันไม่เข้าหรอก ถ้าเป็นของเก่านะ
ถ้าเป็นของเก่า
ถ้าเป็นของเก่านะเพราะว่าเขาทดลองกันมาเยอะแล้วมันเป็นอย่างนั้น
อาจารย์เจอไม่กี่ตัว
เนี่ยผมเพิ่งได้เก่าจริงก็เพียงเท่านี้แหละ
อันนี้เก่าเก่าจริง
ก่อนนี้ก็แค่ได้ยินเฉยๆ
ครับผม
ไม่เคยได้เจอเพิ่งมาได้เนี่ยเก็บได้แค่ 2-3 ต้นเนี่ย
ครับ ถ้าใครมีแสดงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานว่าของอาจารย์ไม่ได้มีคนเดียวเพื่อที่จะรู้ว่า
อ่า ใช่ใช่
เป็นศิลปะชิ้นเดียวกัน
เพราะของเก่ามันจะเป็นสำริดหมด
ครับผม
เป็นสำริดทั้งหมด
ครับ โอเค อ่ะ อิน
อืม
อันนี้อะไรครับอินอาจารย์สำนักอาจารย์นี้เป็น
อืม อินอิน
อิน
อินนะ อันนี้เป็นแบบโบราณ เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของสำนักเรานะ
ครับ
แกะด้วยไม้มะยมตายพราย
ครับ
แล้วก็เป็นลักษณะนี้แหละนะ รูปลักษณ์แบบโบราณเลย ทำมาตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 33เป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วก็ทำเรื่อยมาตลอดมาได้รับความนิยมอย่างมาก
ครับ
หลายพันชิ้นแล้วนะที่เผยแผ่ออกไป ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่ว่าพอเราทำแล้วเราจะเลี่ยมพลาสติกอย่างดีแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปมันจะสวยงามกว่านี้
อย่างกับอันนี้
อันนั้นเป็นแม่เป๋อเหมือนกัน
แม่เปิด
แต่เป็นการแกะด้วยไม้ลักซ้อน
ครับ
อันนี้ก็ของสำนักแต่ทำไม่เยอะเพราะว่าสมัยก่อนแกะเองนะ สมัยก่อนผมแกะเอง
ครับผม
เครื่องรางต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทางมหาเสน่ห์มหานิยมทั้งสิ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นอินเหมือนกันแต่ว่าเป็นเนื้อผง
ครับ
นะเป็นเนื้อผง อันนี้เป็นผงที่พิมพ์เองนะกดด้วยมือเอง
อ่ะ ครับผม
เป็นเนื้อผงเกสรต่างๆผสมกันรวมกัน
อาจารย์อย่างที่เห็นในมือนี่อะไรเนี่ยอันนี้
อันนี้ขุนแผน เป็นขุนแผนที่เป็นเหรียญ
ครับ
นะทำขึ้นมาเป็นครั้งแรก
ครับ
นะ ลักษณะขุนแผนนั่งพนมมือแล้วก็มีพลายกุมารอยู่ซ้ายขวานะ
ครับ
พกดาบคู่นะหรือว่าดาบฟ้าฟื้น
ครับ
ด้านหลังจะเป็นมหายันฉัพพรรณรังสี
ครับ
หรือว่ายันนะนาทองนะ
ครับ
อันนี้ก็สร้างไว้น่าจะประมาณสัก 3,000 เหรียญได้
ครับอ่ะอันนี้ที่เหมือนพระ
อันนี้ก็เหรียญงั่งไง
นี่เป็นเหรียญงั่ง
เหรียญงั่ง เหรียญงั่งเล็กกับเหรียญงั่งใหญ่
อาจารย์คนจะตีความสับสนเป็นเหรียญอื่นไหม
ก็อาจจะเป็นได้เขาอาจจะคิดว่าเป็นพระทรงเครื่องพระอะไรก็ได้นะแต่จริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยมันจะมีรูปเป๋ออยู่
ครับผม
นะมีรูปไม่เป๋ออยู่ด้านหลังเนี่ยชัดเจน
อ๋อ ด้านหลัง
นั่งทาง <coughs> เห็นชัดเจน
ครับผม
อันนี้เป็นเหรียญงั่งนะ
เป็นเหรียญงั่ง
จะมีสองพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
ครับ
อันนี้พิมพ์หนึ่งอันนี้ก็เป็นเหรียญงั่ง
ครับผม
ด้านหลังจะมีรูปจะมียันหัวใจหญิงหัวใจชาย
ครับ
แล้วก็มีอันนี้ทำไว้ไม่กี่ตน
ครับผมอันนี้อะไรครับอาจารย์
เพชรพญาธร
เฮ้ยอันนี้เพชรพยาธร
มีเพชรพญาธรโบราณ
อันนี้นะครับ
ทรงโบราณก็ทำอย่างนี้แหละ มันเป็นมหายันเพชรพญาธร
อันนี้นะครับมหายัน
อันนี้ก็กดมือเหมือนกันกดเอง
ครับ
ทำไว้ประมาณสัก 40-50 อันได้มั้ง
ลองวิชาเหรออาจารย์
อันนี้ที่54 55จะเขียนเลขเอาไว้หมดนะเขียนเลขเอาไว้หมด
ครับ
กดมือทำเองนั่งทำเอง
อ่ะด้านหลังฝั่งตะกรุด
ด้านหลังฝังตะกรุดแล้วก็รัตนชาติหรือว่าอัญมณี
ครับ
ยังไม่ได้เผยแพร่เลยอันนี้ทำไว้เมื่อ3 ปีที่แล้ว
ยังไม่ได้เผยแพร่
ยังเลย
อันนี้ที่เหมือนอะไรขุนแผนนี่อะไรเป็นงั่งหรือขุนแผน
อันนี้เป็นขุนแผนฮะเป็นพระขุนแผนขุนแผนทำไว้หลายพิมพ์
ครับ
เป็น10 กว่าพิมพ์อะนะ
ครับผม
แต่ละปีละปีทำมาตลอดนะ
ครับ
ทำมาตลอดเพราะขุนแผนนะมันจะเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางกลางๆนะ
ครับ
เป็นทั้งพระนะเป็นทั้งเครื่องรางเสน่ห์
อาจารย์ขุนแผนนี่อาจารย์ทำออกมาเป็นลักษณะคนเลย
แล้วก็อันนี้ อันนี้จิ้งจกปี้
ครับ
อันนี้ก็กดมือเหมือนกัน
จิ้งจก จิ้งจกผสมพันธุ์กันเอง
ผสมพันธ์กันอันนี้จะปี 2555นะ
มันหมายความอะไรครับอาจารย์ ครับผม
2555มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ถ้าพิมพ์เล็กก็จะกระทัดรัดกว่านี้เยอะ
ครับ มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
ฮะ
ครับ
อันนี้ก็ออกไปเยอะแล้ว ออกไปเยอะแล้ว ส่วนขุนแผนนั้นมีหลายพิมพ์
ครับ
เล็กก็มีจิ๋วก็มี
ครับ
แต่ละพิมพ์อันนี้พิมพ์เล็กแล้วอันนี้พิมพ์จิ๋ว ตั้งแต่รุ่นแรกตั้งแต่ปี 2540 เศษ
ครับ
42 43อะไรนั่นแหละ
ครับ
อันนี้คุณแผนนั่งเมืองนะ
คุณแผนนั่งเมือง
นั่งแท่นหรือนั่งเมือง อันนี้น่าจะปี 43 44
ครับ
สมัยก่อนเวลาทำมันต้องทำเยอะไง
ครับ
ต้องไม่ต่ำกว่า 5,000 องค์เขาถึงจะปั๊มให้ ทำไมเขาไม่ทำเห็นไหม
ถ้าทำน้อยเราต้องทำเอง
ทำน้อยต้องทำเองคุณแผนนั่งเมือง
ครับ อันนี้คุณแผนนั่งเมืองเนื้อผง
เนื้อผงผสมว่านต่างๆ
เห็นที่ใส่กรอบแบบนี้นะครับที่สำนักอาจารย์จะใส่กรอบ
เลี่ยมพลาสติกให้ทั้งหมดฮะเลี่ยมพลาสติกอย่างดี
ครับ คือ กลัวเสียหายเสียดายของ
ใช่หนึ่งกลัวเสียหายเสียดายของสองคนมาเช่าหรือบูชาไปแล้วเขาต้องใช้ไง หลายๆคนเนี่ยเขาเช่าไปแล้วเขาไม่รู้จะไปเลี่ยมที่ไหน
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ ที่นี่จะเลี่ยมพร้อมใช้ไปให้เลย
เลี่ยมพร้อมใช้เลยไปก็จะ แขวนคอหรือว่าจะเหน็บกระเป๋าอะไรได้เลยเลี่ยมพร้อมใช้ทั้งหมด
ครับ ยกเว้นในส่วนของเหรียญ
เหรียญก็เลี่ยมฮะเลี่ยมทั้งหมด
เหรียญก็เลี่ยม
เลี่ยม
ครับผม
อันนี้ก็คือวัตถุมงคลยอดนิยมมาเสพนางนะ อันนี้ก็กดมือเหมือนกัน
ม้าเสพนางเนื้อผง
มาเสพนาง เนื้อผงอันนี้เป็นตัวครูหรือองค์ครู เหมือนจะเหลืออยู่แค่อันเดียวเนี่ยมั้งเนี่ย
อันนี้นะที่ทำไว้
ฮะ ตัวครูหรือองค์ครูอันนี้จะ ฝังวัตถุอาถรรพ์ต่างๆเอาไว้มากนะ
ครับ กลัวไม่ขลัง
แล้วก็สร้างไม่กี่ตน
ครับผม
สร้างไม่กี่ตัวหรอกอันนี้
ครับ
ถ้าพื้นภาคกลางเนี่ยผมสร้างก่อนใครเรื่องม้าเสพนางเนี่ยนะ
ครับ
สร้างม้าเสพนางก่อนใครทั้งหมดหลายสำนักทำทีหลังกันทั้งนั้นแหละ
อาจารย์ตอนสร้างเครื่องรางพวกม้าเสพนางพวกแม่อีเป๋อตรงๆเลยครับคนพยายามเรียกแม่เป๋อแม่เป๋อจริงๆแล้วอีเป๋อ
อีเป๋ออีเป๋อจริงๆอะเรียกอีเป๋อ
ครับผม อันนี้เนี่ยพอสร้างปุ๊บเป็นคารวะแรกๆเนี่ยคนมองว่าเป็นเรื่องทะลึ่งสัปดนไหม
มันก็มีนะบางคนเขาก็อาจจะคิดอะ
ครับ
ที่คนที่เขาไม่รู้ไง ที่เขาไม่รู้แต่คนรู้เขาก็จะไม่ตำหนิ ถ้าคนไม่รู้เขาอาจจะตำหนิไม่กล้าพูดออกมาเขาอาจจะตำหนิในใจไอ้นี่เราไปว่าเขาไม่ได้หรอกนะ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ คนเราถ้าไม่มีใครติไม่มีใครว่าเลยฟ้าผ่าตายแล้ว จริงนะ
อาจารย์ ไอ้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับเครื่องราง แห่งความรักเนี่ยใส่กระเป๋าได้ ใส่กระเป๋าเก่งๆได้
โดยส่วนมากนะโดยส่วนมาก
ครับผม
แต่ถ้าเป็นพระขุนแผนลักษณะแบบนี้ไม่ได้ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสม
แต่
แต่ถ้าเป็นตระกูลพวกงั่งพวกเป๋อพวกอะไรพวกนี้ได้หมด
ครับ
แล้วพวกอินม้าอะไรพวกนี้นะใส่กระเป๋าได้หมดกระเป๋ากางเกงนี่ใส่ได้เลยไม่เป็นไร
ครับ เครื่องรางแห่งความรักเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่ ต่ำกว่าเอวดิ หรือใส่บนหัวเอว
มันก็แล้วแต่ นะถ้าผู้หญิงนี่บางคนเอาใส่ไว้ในยกทรงเลย แล้วมันยังมีเคล็ดอีกนะ
ครับ
งั่งเนี่ยบางรุ่นหรือว่าบางสำนักเนี่ยนะหรือเป๋อเนี่ยเอาซุกไว้ในกางเกงในเลย แบบนั้นก็มี
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยมันเป็นเคล็ดนะ
ครับผม
คือเรื่องพวกนี้ของพวกนี้ ใครถือแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ
ใครเชื่อแบบไหนได้แบบนั้น
เชื่อแบบไหนได้แบบนั้นถือแบบไหนได้แบบนั้นนะเขาเชื่อว่างั่งมันชอบของแบบนี้
ครับ ครับ
ก็เอามันไว้ตรงเนี้ย
ครับ
เขาก็ขลังของเขา นะ
คือคนใช้เขาได้แบบไหนแล้วเขาเชื่อเขาก็ปฏิบัติมา
เขาเชื่อ ใช่เขาทำเขาตามนั้นแหละแล้วเขาก็ได้ผลจริง
ครับ ครับ
หรืออย่างสุภาพสตรีเนี่ยเอาใส่ไว้ในยกทรงตัวเองเนี้ย
ครับ
แล้วเขาอธิษฐานเนี่ยมันก็อาจจะเป็นได้เพราะว่ามันอยู่แนบหัวใจไง
<laughs> ทำให้พลังงานหรือกำลังใจมากสุด
ทำให้พลังงานคือมันเกิดความมั่นใจเมื่อมันเกิดความมั่นใจมันเกิดสมาธิโดยอัตโนมัติ
เขานึก คือถ้าเราเกิดความมั่นใจในสิ่งเราจะลงแรงเต็มที่
เป็นงั้น ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะสิ่งทุกอย่างมันมาจากความเชื่อมั่นและศรัทธานะ
ครับอาจารย์เครื่องรางที่เกี่ยวกับความรัก ส่วนใหญ่พระไม่ได้สร้าง
ถ้าโบราณนะพระไม่ค่อยได้สร้างหรอกนะจะมีน้อยน้อยสุดๆเลย
ครับผม
ที่จะมีสร้างก็นั่นแหละครูบาวังบ้านเด่น นะ
ครับ
ที่จะสร้างแบบนี้ออกมาสักส่วนมากเลยอ่ะ
ครูบาวังเลย
ท่าน ครูบาวังเลยถ้าเกจิอื่นส่วนมากจะไม่ค่อยมี เต็มที่ก็ทำแค่ประหลัดนะทำแค่ประหลัด แล้วก็จะเน้นไปทางค้าขาย
ครับ
ไม่ได้เน้นทางเจ้าชู้ทางเพศทางอะไรไม่ใช่นะ
อ๋อถ้าเป็นพระสร้าง เน้นพุทธคุณด้านค้าขายแต่ถ้าเป็นฆราวาส
เน้นด้านค้าขาย คารวะคือมันเสกได้เต็มที่ไง
ความรัก ครับ
ว่าไม่ใช่ความรักว่าด้วยเรื่องเพศกันเลยล่ะมันเป็นอย่างนั้น
เรื่อง <laughs>
พวกตัวคาถาตัวเสกตัวนั้นมันว่าด้วยเรื่องเพศหมดมันเป็นอย่างนั้น
ครับ อาจารย์พวกนี้มีคาถากำกับไหมเวลาใช้
ถ้าถามว่ามีไหมมันก็ไม่มีหรอกแต่ว่าถ้าใครจะใช้ก็ได้
ครับ
ใครจะใช้ก็ได้หรือใครจะใช้แค่อธิษฐานก็ได้
ครับ
ใช้จิตอธิษฐานเอา
อย่างกับอีเป๋อเนี่ยเป็นเครื่องรางด้านค้าขายก็ได้
ค้าขายได้
ครับ
คงกระพันชาตรีได้แคล้วคลาดได้นะ
ครับ
เสน่ห์เจ้าชู้ได้ได้ทุกอย่าง
คุณสมบัติไม่ต่างจากพระ
ไม่ต่างหรอก
หมายถึงว่า
อย่าลืมว่าพระคุณแม่หรือแม่นะขอแบบไหนให้แบบนั้นแหละ
เฮ้ย
ขอให้ขอเถอะแม่ให้หมด
ขอให้ขอ
แม่ให้หมดเป็นอย่างนั้น
ครับ อาจารย์พวกนี้เนี่ยบางส่วนเนี่ยที่หายากนี้ อาจารย์มีโครงการที่ทำพิพิธภัณฑ์ส่วนตัว
ใช่ใช่
คือโชว์ของตัวเองโชว์พระเครื่องโชว์อะไรเอามาดูว่าเป็นประวัติศาสตร์
ใช่ที่ผมสะสมเอาไว้บรรดาพระ <coughs> เกจิยุคเก่าหรือว่าพระกรุ
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งเครื่องรางเก่านะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บสะสมไว้นี่ก็ปรารถนาอยากจะสร้างพิพิธภัณฑ์ส่วนตัว
ครับ
เอาไว้ให้ลูกหลานหรือว่าให้อนุชนรุ่นหลังๆนะ ได้ศึกษาและได้ชม
ครับ
นะว่าอดีตการที่ผ่านมาเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างอะไรไว้ทำอะไรไว้บ้าง
ครับ
นะ เรียกว่าแล้วก็ของที่ว่าสร้างไว้แต่ยุคโบราณนะพิธีพิถันกันขนาดไหน
อาจารย์ตั้งแต่เปิดสำนักมาหรือเริ่มสร้างวัตถุมงคลในความรักเนี่ย
นะ
ถึงแสนชิ้นไหม
ถึงครับถึง
ถึ
ถึง
งแสนเป็นแสนชิ้น
เป็นแสนอยู่แล้วเป็นแสนอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เพราะว่า ตั้งแต่สร้างมาทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันน่ะ
ครับ
ผมค้าขายกับต่างชาติ
ครับ
เขาไม่ได้มาซื้อชิ้นสองชิ้นเหมือนคนไทยนะ
ครับ เขาซื้อ
เขาซื้อนี่ว่าเป็นหลักสิบหลักร้อยชิ้นนะ
ครับ
แล้วเขาไม่ได้ไม่ใช่คนสองคนนะ
ครับ
มันเยอะที่เข้ามาแล้วก็การเวลาที่ผ่านมาเกือบ30 ปีนะ
ครับ
ก็คิดดูว่ามันเท่าไหร่เป็นอย่างนั้น
นี่นะครับ จะติดตามข่าวสารอาจารย์คมติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็ <coughs> ใน YouTube ก็ได้นะใน
ครับ
YouTube ก็จะมี <coughs> หลากหลาย
ทางช่องของผมเนี่ยนะครับจะแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์
หลากหลายเรียกว่าหลากหลายเลยแล้วก็
ครับ
Facebook ส่วนตัวนะ Facebook ส่วนตัวก็ พิมพ์ภาษาอังกฤษไตรเวทไตรเวทก็คือ TRIWET TRIWET นะแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยไตรเวทอ้อมทองอาจารย์คมไตรเวทอ้อมทองอาจารย์คมก็มีนะแล้วก็วัตถุมงคลอาจารย์คมอาจารย์คมไตรเวทเนี่ยวนเวียนอยู่กับไตรเวทและอาจารย์คมเนี่ยเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเองแหละนะ เป็นของสำนักทั้งหมด
ทางสำนักไม่มีสิทธิ์นอกสำนัก
ครับไม่มีครับไม่มีนะ
แล้วก็ไม่ได้ถ่ายทอดวิชาให้กับคนอื่นเลยสักคนเลย
ไม่มีสาขาหรือว่าอะไรใดๆนะ
ครับ
ไม่มีก็อะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือเขาไปแอบอ้างก็อย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อ ก็ทุกคนมีวิจารณญาณมีสติมีปัญญานะเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ
ครับ
ถ้าหากว่า มีอะไรสงสัยก็เข้ามาถามในเฟซในอะไรได้
ครับ
นะ สงสัยอะไรก็เข้ามาถามกันได้
มีคนเคยไปแอบอ้างทางสำนักไม่มีนโยบายหรือไม่มีลูกศิษย์
ไม่มี
ที่สำคัญลูกชายอาจารย์แล้วก็ ยังไม่ได้ทำพิธีเป็นเรื่องเป็นราวนอกจากสัญญาณ
ยังไม่ได้ทำก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ เราแยกเป็น3สาขา
ครับ
ลูกสาวกับลูกเขยดูแลสาขาหนึ่งสาขาแรกดั้งเดิมที่อยู่ริมถนนมาลัยแมนที่ตำบลบางกุ้ง ซึ่งรื้อถอนทั้งหมดแล้วสร้างใหม่
ครับ
ให้ลูกเขยกับลูกสาวดูแล
ครับ
แล้วก็ที่สาขาเรือนไทย ให้ลูกชายลูกสะใภ้ดูแลเป็นวัตถุมงคลต่างๆอันนั้นโดยส่วนมากส่งต่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
นะจะส่งต่างประเทศแล้วก็ที่สาขาเรือนไทยก็จะมีการสักยันต์ คือได้ครอบวิชาสักยันต์ให้น้องชาย
คือถ้าสักยันต์ไปสำนัก
ไปสำนักสาขาเรือนไทยเลยอาสมบารมีพ่อแก่สาขาเรือนไทย บางกุ้งสุพรรณบุรี
สองสำนักติดกัน
นะ
<laughs> อยู่
แล้วก็อีกสาขานั้นก็อยู่ติดถนนนะถ้าสาขาแรกที่อยู่ติดถนนนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ใดต้องการดูไพ่ยิปซี
ครับ อ่า
ลูกเขยดูไพ่ยิปซีได้
ครับ
นะเรียนไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่มา
ครับ
สามารถตรวจดูได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจะมาเปลี่ยนดวงแก้กรรมหรือว่ามาตรวจดวงชะตาหาจุดบกพร่องเพื่อจะแก้ไขให้ดีขึ้นต้องมาที่สาขาอู่ทอง
ครับ
เป็นอย่างนั้น ซึ่งต่อไปก็ จะให้ทำทั้งหมดเพราะว่าตอนนี้ถ่ายทอดให้แก่แทบจะทั้งหมดแล้ว
ครับ
วิชาสักยันต์เสกเป่าต่างๆให้น้องชายซึ่งเป็นสายเลือดแท้ๆทายาทแท้ๆ
ครับ
แล้วก็สรรพวิชาอื่นก็ให้ทั้งลูกเขยให้ทั้งลูกชาย
ครับ
นะ
เพื่อให้วิชาได้อยู่ไว้นะครับ
ก็ ให้อยู่ให้สืบสานอยู่ต่อไป
อาจารย์ไอ
เป็นงั้น
เด็กตัวเล็กที่ออกคลิปออกเฟซอาจารย์นี้ทายาทรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
อีกรุ่นหนึ่งอันนั้นน่าจะเป็นอาจารย์ใหญ่ในอนาคต
<laughs> คือที่ออกคลิปบ่อยๆที่พาออกเฟซบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นอาจารย์ใหญ่ตอนนี้เราอาจจะเคขัวได้นะครับเคขัวเล่นได้
<laughs> ใช่ใช่
อีก50 ปีข้างหน้า
เพราะว่าอะไรคือเราเสียดายสิ่งที่เราเรียนรู้มา และเราบุกบั่นนะกว่าจะได้มาถึงระดับเนี้ย
ครับ
เราต้องใช้เวลาขนาดไหนวิริยะอุตสาหะและอดทนขนาดไหนที่จะรวบรวมได้ขนาดนี้
ครับ
สมัยก่อนนะ เราจะต้องไปหาแต่ละครูแต่ละอาจารย์
เล่าถึงเรื่องการเดินทางไปหานะครับเฉพาะเรื่องการเดินทางไปหา ยากเย็น
ไปสะสมแต่ละอย่างละอย่างละอย่างมารวมไว้ที่เราคนเดียว
ครับ
แล้วในตอนเนี้ยทุกคน ที่จะเรียนเนี่ยคือเรียนจากกูคนเดียวพอ
ครับ
ไม่ต้องไปเดินทางเหมือนกูอีกแล้วมันเป็นอย่างนั้น
ครับ อ๋อ
เราเสียดายตรงนี้
อยากแต่ก่อนนู้นอาจารย์ต้องไปเก็บเรียนตรงนู้นทีเรียนตรงนี้ที
โอ้ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งอะไร
แล้วไม่ได้มา 3-4 วิชานะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ส่วนใหญ่ได้มาอย่างเดียว
บางที
<laughs> เขาถ่ายทอดให้อย่างเดียวทุกที่
ไปเฝ้าเป็นปีได้อย่างเดียวมันเป็นอย่างนั้น
ได้อย่างเดียวเที่ยวไปเที่ยวมาทั้งหมดนะครับเป็นปีหลายหลายปีบางทีถึงได้
มันเขาไม่ให้กันง่ายๆหรอกนะสมัยก่อน
ครับ
เขาต้องดูแล้วดูอีกอะนะดูจนมั่นใจเขาถึงจะถ่ายทอดให้เรามันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะอย่างแท้จริงนะ
ครับ
ถ้าไม่วิริยะอุตสาหะอย่างแท้จริงเนี่ย ครูบาอาจารย์เขาไม่ให้หรอกนะ
ทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ถ้าเรียนอย่างเดียวเชี่ยวชาญอยู่ได้ทำมาหากินไม่หมายถึงว่าเป็นอาจารย์ได้ถ้าเจ๋งอย่างเดียวเลย
คืออย่างสองอย่างอะไรก็แล้วแต่
ให้รู้จริง
นะ รู้ให้จริงทำให้ได้
ครับ
นะรู้จริงแต่ทำไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
นะคุณเรียนรู้รู้ให้จริงรู้ให้ลึกซึ้งแล้วทำให้ได้นะ
ไอ้ที่ทำได้แต่ไม่รู้จริงนี่ดิเป็นปัญหาอยู่
แล้วการ หนึ่งทำได้แต่ไม่รู้จริงรู้จริงแต่ทำไม่ได้
ครับ เออ
มันเป็นแบบนี้
ครับ
โดยส่วนมากนะ
ครับ
มันต้องลึกซึ้งฮะเรียนของพวกนี้
ครับผม ก็แค่นี้นะครับจดมันห้วนๆแค่นี้สวัสดีครับ